วันนี้เราจะมาเสนอเมนูพิซซ่าลาบเวียดนาม เรามาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเตรียมเตาปิกนิก ตะแกรง ไข่ไก่ แผ่นแป้งเวียดนาม ช้อนส้อม ที่คีบ แล้วก็ลาบหมูค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องย่างแป้งเวียดนามเนี่ยให้โดนความร้อนสักหน่อยค่ะ จากนั้นค่อยตอกไข่ลงไปค่ะ จะตอกใส่แผ่นแป้งเลยหรือว่าตอกไข่ใส่ชามแล้วค่อยทยอยหยอดลงก็ได้นะคะ จากนั้นเกลี่ยไข่ให้ทั่วแผ่นแป้งเลยค่ะ คอยระวังอย่าให้มีช่องว่างของแป้งนะคะ เนื่องจากถ้าเกิดแป้งโดนความร้อนมากเกินไป อาจจะทำให้ไหม้ได้ค่ะ เราจึงทำการหยอดไข่เพื่อเคลือบให้แผ่นแป้งมีความหนามากขึ้นค่ะ จากนั้นเราจะใส่ไส้ ไส้ที่เตรียมมาวันนี้ก็จะเป็นลาบหมูนะคะ จะใส่ไว้ด้านข้างนะคะ เนื่องจากเราจะพับแผ่นแป้งให้มาเป็นรูปครึ่งวงกลมค่ะ หยอดไข่ลงไปให้มีความหนามากขึ้นค่ะ เนื่องจากก่อนหน้านี้อาจจะทาไข่ได้ไม่ทั่วเท่าไหร่นะคะ ก็มาเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆบริเวณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะพับครึ่งนะคะ ให้เป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วก็จัดจานให้สวยงามค่ะ แล้วเราก็จะให้เพื่อนชิมนะคะ คอมเมนต์ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ในคลิปก็เพื่อนก็บอกว่าอร่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พิซซ่าลาบเวียดนาม สมาชิกก็มีดังนี้เลย ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ